คุณป๊อปแป๊บสายหนึ่ง
คุณป๊อปแป๊บครับป๊อปแป๊บ
สวัสดีค่ะ
เชิญค่ะ
ค่ะอาจารย์ค่ะคือพอดี
ค่ะ
หนูรู้สึกมีความกลัวจังเลยค่ะว่า
ธรรมดา
ในอนาคตข้างหน้าค่ะ
เออ
ในอนาคตข้างหน้าหนูกลัวจังเลยค่ะว่า
อืม
คนไทยอะค่ะ
ครับ
จะเป็นโรคซึมเศร้าอะค่ะ
โอ้ทำไมล่ะ
จากการที่ รัฐบาลนะคะ
เออ
กู้เงินเอามาแจกดิจิตอล10,000 บาท
เอาทีละ step ครับ รัฐบาลกู้เงิน มาแจกในรูปของ
ค่ะ เขาแจกดิจิตอล10,000 บาท
คนละ10,000 บาท มันจะทำให้คุณเป็นโรคซึมเศร้าได้ยังไงผมไม่เข้าใจ
ใช่ ในอนาคตอาจารย์ลองวิเคราะห์ดูสิคะว่านโยบายแจกเงินเนี่ยมันจะทำให้เกิดพายุหมุน
เออ เออ
ในระยะสั้นจริงๆแต่ว่าในระยะยาวอ่ะมันน่า
พายุหมุนคืออะไรไม่เข้าใจเดี๋ยวพี่
หาที่ ใช่มันน่าจะ
เนี่ยเดี๋ยวน้องป๊อปแป๊บน้องป๊อปแป๊บ
ค่ะ
เข้าใจว่าเขาทำอะไรหรือเปล่าเนี่ย น้องป๊อปแป๊บรู้ไหมน้องป๊อปแป๊บรู้ไหมว่าเขาจะทำอะไรน้องป๊อปแป๊บเข้าใจหรือเปล่า
อะไรนะคะ ไม่เข้าใจเท่าไหร่หรอกค่ะรู้แต่ว่าเขาจะไปกู้เงินมาแจกพวกเรา
ไม่เข้า ไม่ ถ้าไม่เข้าใจแล้วเราจะไปวิตกกังวลล่วงหน้ามันไม่ถูกนะ
เพราะว่า
เพราะว่า
มีนักวิชาการก็
เออเออ
ผู้ว่าการแบงค์ชาตินะคะ
เออ
อดีตผู้ว่าการแบงค์ชาติ
เออเพราะว่า
ก็ออกมาคัดค้าน
เอาคัดค้านได้ทำไมจะคัดค้านไม่ได้ล่ะ
แล้ว ใช่ทีนี้พอคัดค้านแล้ว ถือว่าเขาก็คร่ำหวอดอยู่ในวงการนี้มานานแล้วถ้าเขาคัดค้านอย่างเงี้ยมันน่าจะมีผลเสียหายอย่างตอนโครงการหมู่บ้านละล้านอ่ะตอนนั้นนะคะ เขา
ก็
ก็ออกมาคัดค้านแบบนี้เหมือนกัน
ไม่ได้ก็ไม่ได้ก็ไม่ได้ ก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะครับ กองทุนหมู่บ้านก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะ
ตรง ตรงคนหมู่บ้านที่พอแป๊บทราบมาก็คือว่าเขาว่าเหมือนกู้เงินแต่ไม่ได้เอาไปสร้างอะไรอ่ะเอาไปซื้อรถมอเตอร์ไซค์เอาไปซื้อโทรศัพท์มือถืออะไรมันไม่ก่อให้เกิด
อ่า ก็ ก็ไม่ก็ไม่
การสร้าง
ก็ไม่
งานสร้างอาชีพอะไรขึ้นมา
ไม่ก็ไม่เป็นปัญหาถ้าเขาชำระคืนก็ไม่เป็นปัญหาครับ
แล้วเขาก็ไม่ชำระคืนด้วยอะค่ะมันก็เลยเป็นปัญหา
อ้าวไม่ฮะคุณไม่ได้มี ไม่ใช่แล้วฮะน้องป๊อปแป๊บพูดแบบไม่มีข้อมูลเลยครับ น้องป๊อปแป๊บรู้สถานะของกองทุนและแต่ละหมู่บ้านเหรอครับผมถามหน่อย ว่าหมู่บ้านนี้คนกู้ทั้งหมดกี่ราย ชำระหนี้คืนมาทั้งหมดเท่าไหร่น้องป๊อปแป๊บรู้ขนาดนั้นเลยเหรอครับ
ไม่ทราบขนาดนั้นหรอกค่ะ
ไม่ทราบว่าน้องป๊อปแป๊บสรุปอย่างนั้นได้ยังไงครับว่าเขาไม่ชำระหนี้ไปเอามาจากไหนครับ
อ๋อป๊อปแป๊บไปฟังเขาใหม่ทีค่ะ
ฟังเข้ามาอีกทีแล้วไม่ไต่ตอไม่เอ๊ะเหรอครับว่ามันใช่ไหมอะครับ
อ๋อป๊อปแป๊บเชื่อเลยค่ะ
อ่ะพอแป๊บเชื่อเลยนี่ก็สนิทเลยครับเพราะฉะนั้นป๊อปแป๊บก็จะจิน
อะไรนะคะ
เพราะฉะนั้นป๊อปแป๊บก็จะจินตนาการต่อตามความเชื่อเลยครับ
แล้วจริงๆจริงๆเรื่องของเงินดิจิตอลเนี่ยค่ะอาจารย์
เออ ครับ
อาจารย์มองว่ามันกระตุ้นได้จริงๆหรอคะระยะยาวระยะสั้นมันได้อยู่แล้วระยะยาวอ่ะ
ตอนนี้ยังไม่รู้ว่าเขาทำอะ ตอนนี้
คนไทยจะไม่เป็นหนี้หัวโตกันหรอคะ
ตอนนี้ยังไม่รู้ว่าเขาจะทำยังไงเลยครับน้องป๊อปแป๊บรู้เหรอครับ
ไม่รู้ค่ะอาจารย์ไม่รู้แต่ก็ไม่อยากให้ทำไม่อยาก
ไม่รู้แล้วจะไปวิจารณ์ ไม่ใช่ดีครับเดี๋ยวทีละอย่างก่อนฮะทีละอย่างก่อน
ไม่รู้ก็ไม่อยากให้ทำ
ไม่รู้นะครับว่าเขาจะทำยังไง ไม่รู้ว่าเขาจะทำด้วยเงินจำนวนเท่าไหร่ ไม่รู้ว่าเขาจะกู้หรือเปล่า ไม่รู้ว่าเขาจะแจกยังไง แล้วน้องป๊อปแป๊บจะไปสรุปอะไรได้ล่ะครับ
ถ้าเกิดว่าออกนโยบายมาแล้วยังไม่รู้อะไรแบบนี้หนูว่าก็
น้องป๊อปแป๊บไม่รู้แต่คนทำเขารู้แต่เขายังไม่ได้บอกนะครับคนละประเด็นกันนะครับ น้องป๊อปแป๊บไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะครับที่ถามมาทั้งหมดเนี่ยฟังคนอื่นเข้ามาแล้วเชื่อโดยไม่ได้ไต่ตรองเลย เชื่อโดยไม่ได้สนใจเลยว่ามันจริงเท็จประการใด ผิดหลักกาลามสูตรเลยครับ อย่าเพิ่งปลงใจเชื่อเพราะนั่นนี่โน่น
เออ ค่ะ
ค่ะ
ที่คนที่บอกมานี่เขาก็เป็นคนที่กู้มาจากกองทุนหมู่บ้านจริงๆนะคะ
ก็นี่ไงเขาใช่เขาก็บอกอย่าปลงใจเชื่อเพราะว่าพูดตามๆกันมานี่ข้อที่หนึ่งเลยครับในกาลามสูตร ข้อที่สองอย่าเพิ่งปลงใจเชื่อเพราะ ครูบาอาจารย์บอกอย่างนั้นอย่างนี้ ไปเปิดหลักกาลามสูตรอ่านหน่อยดีไหม ป๊อปแป๊บ
อาจารย์
จ๋า
แล้ว ค่ะอาจารย์แล้วเงินดิจิตอลเนี่ยอาจารย์มองยังไงนะคะ
ก็ยังไม่รู้ว่าเขาทำยังไง
มันเป็นประโยชน์หรือเป็นโทษมากกว่ากัน
จะไปมองได้ยังไงเมื่อยังไม่รู้ว่าเขาทำยังไงเลยน้องป๊อปแป๊บก็ไม่รู้ผมก็ไม่รู้ เราไม่รู้ว่าเราจะไปวินิจฉัยได้ยังไงหรอก
แต่ดูเขาจะเดินหน้าต่อทั้งที่เขายังไม่รู้หรือว่ายังไม่บอก
เขารู้น้องป๊อปแป๊บไม่รู้แต่เขารู้ น้องป๊อปแป๊บไม่รู้ก็เรื่องหนึ่งเขารู้ไม่รู้ก็อีกเรื่องหนึ่งน้องป๊อปแป๊บรู้ว่าเขาไม่รู้ก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ
แต่ถ้าแบบ ว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
เรียกว่าอะไร
ดึงดันจะเดินหน้าต่อเขาก็ควรจะรู้อยู่แล้วว่าเขาต้องทำยังไง ใช่ไหมคะ
คุยกันคนละ ไม่ใช่แล้วครับน้องป๊อปแป๊บคุยออกอีกเรื่องหนึ่งแล้วครับไม่ต้องคุยต่อแล้วครับ
แล้ว อาจารย์ถ้าเกิด ต่อไปอะของมันแพงขึ้นเพราะว่าพายุหมุนตรงนี้จริงๆคนไทยก็จะไม่เป็นโรคซึมเศร้ากันมากขึ้นหรอคะปัจจุบันนี้ก็เครียดกันเรื่องหนี้สินแย่อยู่แล้ว
น้องป๊อปแป๊บมีปัญหาอะไรเหรอครับตอนนี้
หนู รู้สึกว่า
ตอน
คือ
นี้น้องป๊อปแป๊บ
จากที่ฟังมารอบข้างก็มีแต่คนเป็นหนี้เป็นสินกันเยอะไปหมดเลยค่ะ
มาเอาตัว ตัวน้องป๊อปแป๊บมีเป็นหนี้เป็นสินเยอะไหม
ตัวป๊อปแป๊บไม่มีหนี้สินนะคะ
แล้วป๊อปแป๊บไม่มีหนี้สินเป็นปัญหาของป๊อปแป๊บไหม
ป๊อปแป๊บมีความกลัวว่าคนจะเป็นโรคซึมเศร้าแล้วเวลาคนเป็นโรคซึมเศร้า
เป็นปัญหาของเดี๋ยวน้องป๊อปแป๊บต้องเดี๋ยว
เขา อาจจะทำอะไรก็ได้ที่กระทบกับเป็นเอฟเฟกต์ที่กระทบกับคนรอบๆข้างอะ
โอเคคราวนี้
เราก็ไม่รู้
รอบๆข้างน้องป๊อปแป๊บมีคนเป็นหนี้เป็นสินเยอะไหม
เกิดอะไร รอบข้างป๊อปแป๊บก็ไม่มีใครเป็นหนี้นะ
ถ้ารอบข้างน้องป๊อปแป๊บไม่มีใครเป็นหนี้เป็นสินน้องป๊อปแป๊บก็ปลอดภัยโอเคไหม
อะไรนะคะ
ถ้ารอบๆข้างน้องป๊อปแป๊บไม่มีใครเป็นหนี้เป็นสินเนี่ย ไอ้คนที่จะเป็นหนี้เป็นสินแล้วจะเป็นปัญหามาถึงน้องป๊อปแป๊บมันก็ไม่เกิดขึ้นใช่ไหม
โหป๊อปแป๊บก็ขายของป๊อปแป๊บก็กังวลว่าเดี๋ยวลูกค้าไม่มาซื้อของที่ป๊อปแป๊บขายอะค่ะ
งั้นน้องป๊อปแป๊บต้องถามลูกค้าที่ทำไมไม่มาซื้อครับ
ไม่กลัวว่าถ้าเกิดว่า
กลัวทำไมในเมื่อมันยังไม่เกิดนะฮะ
ต่อไปอะ
กลัวทำไมในเมื่อมันยังไม่เกิด
มีความกังวลล่วงหน้าค่ะ
มันก็จะข้างหน้าขนาดไหนกลัวอะไรล่ะครับต้องถามก่อนว่ากลัวอะไรฮะ
กลัวหลายกลัวเลยอาจารย์ไหนจะสงครามหนูกลัวมันลามมาไทยด้วยอ่ะ
อันนี้คือ โอเคเอางั้นก็น้องอย่างนี้น้องป๊อปแป๊บ
สงครามอิสราเอลกับปาเลสไตน์
เอายากแล้วน้องป๊อปแป๊บอย่างนี้ยาก
กลัวมันจะลุกลามใหญ่โต
ถ้ามันลุกลามใหญ่โตมันจะลามมาอย่างไงเนี่ยจากตะวันออกกลางมาถึงประเทศไทยนี่มันโอ้โห 5,000 กว่ากิโลนะ
หนูกลัวมันจะมีอีกคู่หนึ่งก็คือจีน
เอออ่ะ
กับไต้หวันกับอเมริกา
เอาก็มันเกิดขึ้น
แล้วก็บวกกับรัสเซียยูเครน
เอาได้โอเคแล้วขอบพระคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
อย่างนี้ควรจะ มาให้กำลังใจผม <laughs> คุณณัฐพงศ์
ครับ
เป็นไงบ้าง
ต้องให้กำลังใจจริง
เอา